สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมอยู่ตลาดอำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ ผมมาเห็นเพิ่นขายข้าวโพดนะครับ พี่น้องครับ ผมก็สิลองเบิ่งเด้อครับ ว่าข้าวโพดของอำเภอขุขันธ์เป็นจั่งใดแน่ คือข้าวโพดทางราศีสไลยบ่นะครับ ปกตินี่สิไปกินแต่ข้าวโพดอำเภอราศีสไลยนะครับ มื้อนี้มาอำเภอขุขันธ์ อ้าว สวัสดีครับแม่ค้าครับ สวัสดีครับ ข้าวโพดข้าวเหนียวบ่ครับนี่แม่ค้า โอ้ ข้าวโพดข้าวเหนียวบ่ครับ ขายมัดละจักบาทแม่ค้า มัดละ 20 อ่ะ ผมเอาสองมัดเด้อครับเด้อ แต่ว่าก่อนสิเอานี่สิกินเบิ่งก่อนเด้อแม่ค้า ว่าจั่งใดแม่ค้า ว่าแซ่บ แม่ค้าเพิ่นบอกว่าข้าวโพดแซ่บ เพิ่นว่า ผมก็สิลองกินเบิ่งเด้อครับพี่น้อง เอาเบิ่งนี่พี่น้อง เบิ่ง โอ้ ก็เป็นตาแซ่บคือกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิซิมให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับ ว่าข้าวโพดตลาดอำเภอขุขันธ์เนี่ยเป็นจั่งใดแน่ครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับ นี่แหละครับข้าวโพดของตลาดอำเภอขุขันธ์นะครับ พี่น้อง มาลองซิมกันครับ โอ้ แซ่บตัวละพี่น้อง ข้าวโพดอำเภอขุขันธ์ ตลาดขุขันธ์แซ่บบ่แพ้ราศีสไลยครับพี่น้องครับ แซ่บครับพี่น้องครับ แม่ค้าปลูกข้าวโพดเองบ่แม่ค้า ปลูกเองเลยบ่ โอ้ ปลูกเองก็มาต้มขายเองเลยบ่ครับ
เอาข้าวโพดให้หน่อย
ขายอยู่หม่องนี้ แม่ค้าขายอยู่นี่ทุกวันเลยบ่แม่ค้า ช่วงเช้าบ่ครับ ขายช่วงเช้าบ่ นั่นแหละครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากข้าวโพดแซ่บๆ ของตลาดสดอำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษก็มาเด้อพี่น้อง เพิ่นขายอยู่หม่องนี้ครับ หม่องศาลเจ้านี่เนาะครับเนาะ นี่ครับ เอาไปแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ